สำหรับจักรเย็บผ้าของใครนะครับ ที่เย็บแล้วมีเสียงอาการดังผิดปกตินะครับ จังหวะเปิดเบอร์ห้านะครับ ห่างสุดนะครับ มีเสียงดังกัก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 อย่างเงี้ยนะครับ นี่ครับ อ่ะดังประมาณนี้นะครับผม วิธีแก้นะครับ ก็ดูที่ตัวชุดตีนผีนะครับ ถอดตีนผีออกก่อนก็ได้นะครับ จะได้เห็นชัด แล้วก็เราจะเห็นชุดฟันนะครับ นี่นะครับ ฟันตัวนี้นะครับ ดูจังหวะวิ่งนะครับ นี่นะครับ จังหวะฟันนะครับ วิ่งไปนะครับ จะไปชนเหล็กด้านหลังเห็นไหมครับ พอไปชนเหล็กด้านหลังมันก็จะทำให้เกิดอาการเสียงดังนะครับ นี่ครับ แบบนี้นะครับ วิธีแก้นะครับ ง่ายนะครับ นิดเดียว ผลักหัวจักรขึ้นนะครับ เราจะเห็นน็อตอยู่ตรงนี้นะครับ ถ่ายมานะครับ แบบนี้นะครับ จะเห็นน็อตอยู่ตรงนี้นะครับ คลายน็อตตัวนี้ตัวเดียวนะครับ ตรงนี้ไม่ต้องไปหมุนนะครับ ตัวนี้ไม่ต้องหมุน หมุนแค่ตัวนี้ตัวเดียว พอคลายน็อตพอหลวมๆนิดนึงครับ แล้วก็เอาไขควงนะครับ สอดเข้าไปตรงใต้ช่องเหล็กนี้นะครับ แล้วงัดขึ้นหน้านะครับ งัดเดินหน้ามาหน่อยนะครับ ตึกนิดนึงนะครับ ประมาณนิดนึง เสร็จแล้วก็ลองล็อกดูนะครับ อ่า ล็อกน็อตตัวเดิมนะครับ น็อตตัวที่อยู่ตรงนี้นะครับ ล็อกให้แน่นนิดนึงนะครับ แล้วก็มาดูจังหวะฟันก่อนนะครับ ก่อนที่จะล็อกแน่นนะครับ อ่า เรามาดูขยับเรียง ยังมีชนอยู่นะครับผม ยังมีชนอยู่แล้วก็ปรับอีกนิดนึงก็ได้ครับ หงายขึ้นนะครับ แล้วก็น็อตตัวเดิม จังหวะนี้คือตัวทีห่างนะครับ มันห่างไปเยอะนะครับ พอห่างเยอะแล้วทีนี้มันก็จะไปตีกับตัวแป้นฟันนะครับ อาการแบบนี้ก็หมุนแค่น็อตตรงนี้นะครับ ง่ายๆ อ่า เรามาดูอีกทีครับ มาดูจังหวะฟันนะครับ ฟันฟันวิ่งไป อ่า ไม่โดนนะครับ เห็นไหมครับ ต้องแบบนี้นะครับ ไม่โดนหน้านะครับ ไม่โดนทั้งข้างหน้าตรงนี้ แล้วก็ไม่โดนหน้าแบบนี้ แล้วก็ด้านหลังตรงนี้ก็จะไม่โดนนะครับ อ่า นี่นะครับ เราลองเหยียบดูอีกทีครับ เห็นไหมครับ ไม่ดังแล้วนะครับ เมื่อกี้ดังแก๊ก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 ใช่ไหมครับ อันนี้หายแล้วนะครับ นี่ไม่ดังละ โอเคนะครับผม อ่ะ ทีนี้เราก็มาล็อกน็อตให้แน่นนะครับ ตัวเดิมเลย นี่นะครับล็อกน็อตให้แน่นไปเลยนะครับตัวนี้นะครับ นี่นะครับวิธีการตั้งฟันนะครับฟันเกินนะครับฟันกระแทกหน้านะครับ กระแทกแป้นนะครับเสียงมันดังนะครับ ก็จะมีประมาณนี้แหละครับผมทำเองเลยได้เลยนะครับง่ายๆครับทีนี้เราก็ใส่ตีนผีใส่อะไรเข้าไปก็ปกติเอาลองดูอีกทีนะครับ เห็นไหมครับไม่ดังแล้วนะครับ ฟันก็ไม่โดนนะครับเดินช้าๆเห็นไหมครับ ช้าๆก็ไม่โดน เนี่ยครับเห็นไหมครับไม่ดังแล้วนะครับ โอเคครับผมสำหรับใครถ้ามี จากแบบนี้นะครับถ้ามีปัญหาแบบนี้นะครับอาการแบบนี้ก็ลองทำตามคลิปดูได้เลยนะครับผมง่ายๆเลยนะครับไม่ยุ่งยากนะครับผมโอเคขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านนะครับสวัสดีครับ